ดูชิ้นใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ราคา 59 บาท
เด็กๆระวังมีดนะไม่เล่นมีด
เด็กๆต้องระวังมีดครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ภูคินจะพาไป ร้านกาแฟที่ไหนครับ
ไปที่ตรงนี้กันเลย
ไปที่อยุธยานะครับ เดี๋ยวตามภูคินไปกันเลย ไปภูคินเดินไปครับ ไปกับคุณย่าเร็ว เดี๋ยวเราจะเดินกันไปนะคะ จอดรถไกลหน่อยเนาะ ร้านนี้จะอยู่แถวตรงข้ามอาชีวะอยุธยานะคะ เดินตามคุณพ่อไปนะครับ ไป มาถึงร้านกันแล้วนะคะ อยู่ตรงข้ามกับอาชีวะเลย ร้านนี้เลยนะคะ ไปเลยครับภูคิน บรรยากาศในร้านนะคะ ตามน้องภูคินไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งกันข้างในโนนนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ไปค่ะครับ นี่ไป อุ้ย ชอบอะไรอ่ะหรอ ไหนดูสิ
อ่ะไป
ไปภูคินเข้าไปนั่งโซฟาลูก เดี๋ยวเมนูมาจะเปิดให้ดูนะคะ เป็นไงบ้างครับ มาแล้วนะคะ อันนี้ชื่อร้านว่า Nature Coffee and Bistro
โอ้โหคุณเห็นไหมขึ้นข้างบนนี้ไหมล่ะ
โอ้เมนูเยอะมาก
ยืนขึ้น
เมนูนี้
อือหือ
ภูคินดูซิภูคินจะกินอะไร
กินจะกินเค้กเหรอ
กินอันนี้เหรอ
นี้
ราคาไม่แพงนะคะ
โอ้โห
นะครับ
อยากเอานี้อ่ะ
โอ้
ครัวซอง
จะคุยกับแขก
ครัวซองใช่ไหมโอเค เดี๋ยวแม่สั่งให้นะครับ
เออชาไทยนมนะ
ติดกับคุณย่าใหญ่เลยโอ้ยถือ
เอาสีชมพูกับสีเขียวแม่
ชาไทยนมเย็นนะคะเป็นสองแก้วนะคะ
หรออย่างนั้นเลยเหรอ
ชมพูกับสีเขียวอ่ะ
ภูคินชอบไหม รอบๆร้านนะคะ โอ้ยตกแต่งสวย อันนี้จะมีหลายอาคารนะคะ มีตรงนู้นด้วย กินสั่งอะไรไปเมื่อกี้ สั่งชาไทยใช่ไหม กับอะไรนะครัวซองเหรอ เดี๋ยวมาดูครัวซองกับชาไทยของภูคินนะคะ
มันหยบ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 
ช่วงที่ภูคินรอกาแฟรอชานมอยู่นะครับ ซนไหมเราอะ
ไม่สน
ไม่ซน นะกินครัวซองมาแล้ว
วางมีดระวัง
ทำหน้ายังไงทำหน้ายังไงครัวซองมาแล้ว
ระวังมีดนะ
ดูชิ้นใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ราคา 59 บาท
เด็กๆระวังมีดนะไม่เล่นมีด
เด็กๆต้องระวังมีดครับนะคะ แบ่งครัวซองให้ภูคินแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี่มาแล้ว
โอ้โห
ที่ราดข้างบนอ่ะ
พี่เต้ไหม
ราด มีแฮม
อร่อยไหม อันนี้คาปูชิโน่นะคะ มาแล้วโมพูกินกินไหมกินได้ไหมกาแฟ กินกาแฟได้ไหม
กินไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะมันมีโซ
นี่เป็นกาแฟดริปนะคะ
โล่
ของอะไรนะ
ปานามา
ไม่ให้เขายากที่
ปานามา กินกับคุณย่า
แบมไม่เห็นท่าเขากินน้ำนะเนี่ยเขาดูนี่แล้วก็เอามือจับแก้มย่า
พอกินกินนมนะคะ ชานมกับคุณย่านะคะ
กินไปด้วยจับแก้มย่า
พอกินจับแก้มคุณย่าลูกฮะ
กินไปด้วยดูดไปด้วยจับแก้มเนี่ย
โอ้มีความสุขกูกินชานมเย็น น้องภูคินจะพาไปห้องน้ำนะครับ
ไปเยอะมาก
ไป
สวัสดี
ฝากกดไลค์กด
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้วิชินด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ